สวัสดีครับ สวัสดียามสายๆ ครับ บ่าย 2 กว่า บ่าย 3 บ่าย 3 ครับ มาสูบน้ำหดต้นไม้ครับ บ่ได้หด 2 อาทิตย์ละครับ สปริงเกอร์ครับ โอ้ นี่ ตัวนี้ ใช้เครื่องสูบน้ำสูบ สระนี่แห้งหมดแล้วครับ สระน้ำที่ว่าปลูกบัว แห้งหมดละ สิได้สูบน้ำใส่แล้วครับ ครับ ทักทายยามบ่ายๆ ครับผม มาปั๊มน้ำหดต้นไม้ครับ บ่ได้หด 2 อาทิตย์แล้วครับ นี่มันบ่ค่อยออกเนาะนะครับ เคาะมันจักหน่อยครับ เคาะมันจะออก น้ำก็สิได้พุ่ง มื้อนี้อากาศก็เย็นคือเก่าครับ เย็น อากาศเย็น ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ นี่ถือโอเคแล้ว เอาหัวจั่งซี้นะครับเด้อ คันเพิ่นใส่ เอาใส่หัวจั่งซี้เด้อ หัวฉีดจั่งซี้เด้อครับ คันเอาแบบหัวพุ่งแบบกระจายนี่มันควบคุมยากครับ คันหัวฉีดจั่งซี้แล้วมันสิควบคุมง่าย ควบคุมน้ำไปครับ ไหลไปทางใดก็ได้ มันหมุนได้ครับ มันหมุนได้ หมุนได้นำ หมุนไปทางนี้ก็ได้ คันเอาหัวแบบกระจายมันสิควบคุมยากนะครับ อันนี้ก็มันพุ่งแฮงหลายครับ ตอนนี้ถมไว้ก็ได้ครับ เปียง คุมไว้ จะไปบ่ไกลน้ำ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ โอ้ครับ เครื่องสูบน้ำครับ สูบ ประมาณ 2 อาทิตย์เทื่อหนึ่งครับ เดี๋ยวน้ำมันสิแห้งก่อน น้ำสิบ่พอ สายเมียนไปครับ มดแดงก็หลายๆ เนาะ โอ้ มดแดง ไป โอ้ ฮ้อนเลยครับ ฝา เพราะว่าสิสูบน้ำประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เลยพักเครื่องครับ พักเครื่องจั่งสิสูบใหม่ มันต้องพักเครื่องประมาณชั่วโมงหนึ่งก็พักเครื่องประมาณ 30 นาทีครับ เครื่องมันสิเฮ็ดงานแฮงโพด บ่ได้ เดี๋ยวเบิ่งตอนนี้ครับ นี่ ต้นมะพร้าว นี่ อันนี้เอาคลุมไว้ครับ มันฉีดแฮงบ่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ฉีดแฮงโพดเด้อ โอ้ นี่พุ่งแฮงเลย <laughs> แฮงเกิน ต้องเอานี่คลุมไว้ครับ เอาหญ้าคลุมไว้ก่อน นี่ครับ นี่ สามารถหมุนได้ เออ นี่ครับ หมุน เออ หมุนหัวมันครับ นี่ โอเคบ่ โอเค ตัวนี้บ่มี อันนี้ก็หัวขึ้นมาเทิงคลุมไว้ครับ โอ้ อากาศร้อนอยู่ครับมื้อนี้ ร้อน ร้อน สายๆ มาร้อนเลยเนาะ เช้าก็เย็นๆ นี่ได้ยินแต่เสียงน้ำ แถวนี้แหละครับ นี่ครับ ครับ บรรยากาศครับผม บรรยากาศยามแลงๆ ครับ สายๆ แลงๆ เลยครับ อากาศเริ่มแล้งแล้วครับ ฝนมาตกแล้ว มื้อวานบ่ได้มาครับ มื้อวานบ่ได้มา มื้อวานอยู่ร้านครับ อยู่ร้านขายของ ก็เลยบ่ได้มา ก็เลยมามื้อนี้ครับ มื้อนี้วันอาทิตย์ โอ้ ฮ้อนครับ ฮ้อน ต้นไม้ก็ต้องดูแลตลอดครับ คันปล่อยไว้ให้มันเหลืองแล้วมันสิดูแลยาก มันสิเบิ่งยาก มันสิฟื้นยากนะ ก็เลยต้องมาเบิ่งมันตลอด ก็บ่ได้ให้หลายแล้วครับ หดชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆก็เซา ให้มันพอได้ซื่น ฮ้อนเนาะ ฮ้อน ฮ้อน ยางก็บ่ได้กรีดแล้วยาง อันนี้ก็ไปหาเบิ่งน้ำครับ เบิ่งน้ำมันพุ่งบ่หยังบ่เนี่ย ย่างเบิ่ง สูบแล้ว เครื่องสูบน้ำนี่โอเคอยู่ครับ แฮงอยู่ นี่ครับ อุปกรณ์ โอเคครับผม ทักทายยามบ่ายครับ สูบน้ำต้นไม้ครับ เอาน้ำ หดน้ำต้นไม้ครับ จักหน่อยก็สิเอาสายยางหดคือกัน ต้นมะพร้าวสายยางหด โอเคครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาทักทายครับผม มาหดน้ำต้นไม้ครับ หดน้ำต้นไม้ 3 โมงกว่าแล้ว ฮ้อน ฮ้อนนะครับเนาะ โอเค โอเคครับ